สวัสดีครับ ผมใหญ่มรดกไทยนะครับ วันนี้ผมเอาเหรียญหลวงพ่อคงวัดสัมผังงาม รุ่นแรกนะครับ เป็นพิมพ์ที่หายากมากนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ มีมูลค่าแพง เท่ากับเหรียญลงยานะครับ เหรียญรุ่นเนี้ย ถ้าในตลาดพระเครื่องนะครับ เหรียญเนี้ยสร้างประมาณ100เหรียญนะครับ ปัจจุบันเนี่ย เท่าที่พบเจอนะครับ เจอสวยเนี่ยน้อยมากเลยนะครับเพื่อนๆผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้นะ ถ้าสวยๆนะครับ สมบูรณ์นะครับ มีหูเชื่อมนะครับ ตรงนี้บริเวณตรงนี้นะ ถ้าเพื่อนๆมีนะครับ ผมยินดีรับเช่านะครับ ประมาณราคา 2 ล้านบาทนะครับ เพื่อนๆ แต่ที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูเนี่ย สภาพ ที่ผมรีวิวนะครับ เพื่อนๆ อยู่ประมาณ 300,000 บาทนะครับ เพื่อนๆ เนี่ยสภาพนี้นะ หลังเงาๆนะเนี่ย นี่หลังแบบผ่านการใช้งานมานะครับ เพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนี่ นะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกจุดสังเกตนะครับ เบื้องต้นให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ที่ผมดูนะครับ เพื่อนๆ ผมจะดูบริเวณ ร่องตาตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะมีเส้นขีดอยู่ขีดหนึ่งนะ ตรงเนี้ยคมๆเลยนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู นี่ เนี่ยครับ เพื่อนๆเห็นไหม ตรงเนี้ยนะครับ เขาจะคมเลยนะ เนี่ย ครับ เพื่อนๆเห็นไหม เส้นตรงเนี้ยเขาจะคมเลยนะ นี่ เดี๋ยวผมเอียงอีกนี่ เอียงหลายๆช็อตนี่ เห็นไหม เส้นตรงเนี้ยเขาจะคมเลยนะครับ เพื่อนๆนี่ นะครับ จุดแรกเนี่ยต้องแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ นี่ถ้าเพื่อนๆมีแบบนี้นะ ผมรับเช่านะครับ เพื่อนๆนี่เห็นไหม นะครับ เป็นจุดสังเกตแรกนะครับ เพื่อนๆนี่ ต้องคมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูจุดสังเกตถัดไปนะ จุดสังเกตถัดไปนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานมานะ นี่เขาจะมีเส้นผมอยู่บริเวณนี้นะ แต่เหรียญนี้ผ่านการใช้งานมานิดหน่อยนะครับ ก็มี ริ้วๆลอยๆเส้นผมหน่อยๆนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวผมโฟกัสให้เพื่อนๆดูนี่ เนี่ยครับ เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย บริเวณตรงเนี้ย เนี่ยครับ เขาจะมีเส้นผมอยู่เนี่ย บริเวณแถวๆนี้นะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับ เพื่อนๆนี่ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูบริเวณถัดไปนะครับ ก็ เพิ่งได้เหรียญมานะครับ ก็อยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะ ดูหอหีบตรงนี้นะครับ เพื่อนๆเนี่ย ตรงนี้เขาจะมีความคมเลยนะ ตรงแท่งตรงกลางหอหีบตรงเนี้ยนะครับ เขาจะมีความคมชัดเลยนะครับ เพื่อนๆนี่ เนี่ยครับเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยหอหีบตรงเนี้ยบริเวณตรงเนี้ยครับเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยเขาจะมีความคมชัดเลยนะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม เป็นแหลมแหลม สามเหลี่ยมตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ บริเวณตรงนี้นะครับเนี่ย อีกหนึ่งจุดนะครับเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูจุดสังเกตถัดไปนะครับ จุดสังเกตถัดไปนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นพื้นเหรียญตรงนี้นะ เนี่ยตรงพื้นตรงนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ย กับคอตรงช่วงคอตรงนี้นะครับ ตรงคางตรงเนี้ย นะครับ เขาจะนูนขึ้นมาเลยนะ แล้วพื้นเนี่ยตรงข้างล่างเนี่ยเขาจะตึงนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้เพื่อนๆดู เขาจะยกระดับขึ้นมาเลยเนี่ย นะครับ พื้นเขาเนี่ย จะเรียบๆแบบนี้นะ แล้วดูคางตรงเนี้ยครับเขาจะนูนขึ้นมานะ เนี่ย นี่มีความนูนขึ้นมาชัดเลยนะครับ นี่ลักษณะอย่างนี้นะเพื่อนๆรับตังค์ผมได้เลยนะเนี่ย มีความนูนแบบเนี้ยนะครับ นี่ผมก็รับเช่าพัดถึงที่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนี่มีความนูนอย่างเงี้ยนะครับ นี่ผมโฟกัสให้ดูแบบนี้นะ แบบนี้เพื่อนๆมารับตังค์กับผมได้เลยนะครับ ที่ผมเอามารีวิวนะครับเพื่อนๆก็เป็นความรู้เบื้องต้นนะครับที่เนี่ยตรงคางตรงนี้นะครับ เป็นความรู้เบื้องต้นนะเนี่ย นี่เห็นไหม พื้นเนี่ยครับพื้นตรงคอกับคางเนี่ย เขาจะเป็นพื้น2ชั้นนะครับต่างระดับกันเลยนะนี่เห็นไหม โอเคตรงนี้ครับชัดๆเลยนะผมว่าผมทำให้วิดีโอให้ชัดที่สุดแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ ตรงนี้นะครับเนี่ย นะครับก็เป็นจุดสังเกตนะครับเบื้องต้นนะครับเพื่อนๆนี่ นะครับแล้วจุดสังเกตถัดไปนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูสระอุตรงนี้นะครับเนี่ย เขาจะมีหักเหลี่ยมตรงนี้หน่อยๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยตัวสระอุเพื่อนๆจำให้แม่นแล้วกันเนี่ย นะครับสระอุเนี่ยเขาจะไม่มีหัวกลมๆนะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเนี่ย บริเวณอย่างนี้นะครับ ก็จำฟอนต์ตัวหนังสือนะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ นี่ นะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะไปจำใบหน้าของท่านให้แม่นๆนะครับนี่ ใบหน้านะครับเพื่อนๆต้องจำให้แม่นนะ นี่ผมโฟกัสให้ดูนี่ ใบหน้านะครับเพื่อนๆเห็นไหม เพื่อนๆต้องจำให้แม่นนะ นี่ นี่ครับ ต้องจำให้แม่นนะครับ สวยๆเนี่ยหน้าตาหลวงพ่อแบบนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆมารับตังค์ผมได้เลยนะถ้าสมบูรณ์นะครับผมรับเช่านะครับล้านกว่าถึง2ล้านนะครับเพื่อนๆนี่ นะครับแล้วขอบนะครับเพื่อนๆขอบเหรียญรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ย ขอบเนี่ยเขาจะยกขึ้นมานะ เนี่ยส่วนใหญ่นะครับเขาจะยกขึ้นมานะครับเพื่อนๆเนื้อเกินแบบนี้ เกิดจากบางทีนะครับ การอัดเครื่องนะครับเครื่องปั๊มนะครับบางทีเนื้อเกินมีเยอะมีน้อยนะครับก็แล้วแต่อันนี้ไม่ใช่ประเด็นหลักนะครับ แต่ขอบเนี่ยส่วนใหญ่จะยกแบบนี้นะส่วนใหญ่นะครับเพื่อนๆผมต้องบอกว่าส่วนใหญ่นะบางทีเนี่ย นะครับบางทีขอบไม่ยกสูงแบบนี้แท้ก็มีนะครับเพื่อนๆผมโฟกัสให้ดูนี่ เนี่ยครับ ขอบเนี่ยเขาจะยกสูงแบบนี้เลยนะ เห็นไหมนี่ นี่อีกฝั่งนึงแบบเห็นชัดๆเลยนะ นี่ครับ เนี่ยครับ นี่ก็คือขอบยกนะแต่มุมล่างเนี่ยเขาจะไม่ยกแล้ว นะครับเนี่ยมุมล่างเขาจะไม่ค่อยยกเท่าไหร่ นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นความรู้เบื้องต้นเช่นกันนะครับเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูจุดสังเกตด้านหลังนะครับ จุดสังเกตด้านหลังนะครับเพื่อนๆนี่ขอบเขาเนี่ยก็จะยกขึ้นมาเหมือนกันนี่แต่ยกน้อยกว่าด้านหน้านะครับด้านล่างเนี่ยจะยกน้อยน้อยหน่อยนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยด้านบนเนี่ยจะเยอะนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมผมตะแคงให้ดูเนี่ย ชัดๆเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหม นี่ มีความต่าง นะครับขอบนะครับขอบยกกับพื้นขอบนะครับเพื่อนๆนี่ นะครับ ตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับเพื่อนๆ นะครับด้านหลังเนี่ยนะครับจุดสังเกตเนี่ยเขาจะน้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ แต่ผมจะดูนะครับบริเวณตรงนี้นะครับยอยักษ์ตรงเนี้ยนะครับปลายตรงกลางตรงเนี้ยเขาจะมีปลายแหลมนะครับเพื่อนๆนี่ ผมโฟกัสให้ดูนี่ เนี่ยครับเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย ตรงเนี้ยเขาจะมีปลายแหลมนะ นี่เห็นไหมตรงเนี้ยนะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับเพื่อนๆนี่ ตรงนี้นะอีกหนึ่งจุดนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ผมนะครับจะพาเพื่อนๆนะครับนี่ไปดูตรง ตัวหนังสือยอหญิงตรงเนี้ยนะครับปากเขาเนี่ยจะเป็นแฉกนิดๆนะ ตรงเนี้ยตรงนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ย อีกหนึ่งจุดนะครับ นี่เห็นไหม ตรงเนี้ย เนี่ยครับเพื่อนๆเนี่ย เขาจะเป็นแฉกลงมานิดนึงนะครับเพื่อนๆนี่ นะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูด้านข้างเหรียญนะครับเพื่อนๆนี่ ตรงนี้นะอีกหนึ่งจุดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ด้านข้างให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะ ตรงนี้นะครับเริ่มจากด้านบนเลยนะครับเพื่อนๆนี่มีรอยแทงตะไบหูเชื่อมทิ้งนะครับเพื่อนๆเนี่ย นะครับที่มีรอยแทงตะไบนะเดี๋ยวผมไล่ทีเดียวเลยนะครับจบจนจบเลยนะครับเพื่อนๆนี่ นี่ก็ไล่ลงมาเรื่อยๆแล้วนะ นะครับอันนี้ก็คือมุมฝั่งล่างซ้ายแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ นี่นะครับเดี๋ยวก็ไล่จบรอบทีเดียวเลยนะครับเพื่อนๆนี่ นี่ครับ นี่ก็คือด้านข้างของหลวงพ่อคงนะครับเพื่อนๆนี่ นะครับ ข้างก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับผมฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆนะครับรีวิวเรื่องพระเครื่องข้อมูลเรื่องพระเครื่องเบื้องต้นนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับทางร้านเนี่ยก็ยินดีให้บริการรับเช่าพระถึงที่ด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์นะครับตรงคำใต้ช่องอธิบายนะครับ ส่งมาปรึกษาผมฟรีได้นะครับเพื่อนๆแล้วมีอะไรผมทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ